ให้นักเรียนไปรอที่บริเวณหอประชุมจันทาเทวีนะคะ เพื่อเข้ารับการชี้แจง และก็ แนะนำจากคุณครูก่อนนะคะ ถึงจะมามอบตัวที่บริเวณโดมได้นะคะ สำหรับนักเรียนที่มาถึงนะคะ ตรวจสอบรายชื่อสิ่งที่นักเรียนจะต้องรู้คือ 1 นักเรียนอยู่กลุ่มที่เท่าไหร่นะคะ และการรายงานตัวมอบตัวในวันนี้นะคะ เราจะเริ่มที่เวลา 9 นาฬิกาถึงเวลา 12 นาฬิกานะคะ ขอต้อนรับท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะที่เดินทางมาถึงนะคะ โรงเรียน Pakkhatpittayakhom นะคะ วันนี้วันที่ 8 เมษายน และในวันนี้นะคะจุดบริการชำระเงินนะคะ ก็จะมีทั้งสองรูปแบบก็คือการชำระด้วยเงินสดนะคะ หรือว่า
แล้วนะคะ ท่านจะต้องมาแจ้งความประสงค์นะคะ มาพูดคุยกับทางโรงเรียน จะไม่ตัดสินด้วย
ความร่วมมือผู้ปกครองเข้าที่บริเวณจุดรับมอบตัวนะคะ อย่าอ้อมไปที่บริเวณด้านหลังนะคะ เพราะว่าจะต้องมีเอกสารและการกรอกในหลาย ๆ อย่าง สำหรับห้องน้ำนะคะที่จะบริการก็คืออยู่บริเวณด้านหลังของโดมอเนกประสงค์นะคะ บริเวณขวามือจะมีห้องน้ำของนักเรียนชายและหญิง ผู้ปกครองและนักเรียนที่เอกสารเรียบร้อยแล้วนะคะนักเรียน
หรือว่า รายได้ถ้าเกิดว่ายังไม่มั่นใจนะครับ
จะต้องถือใบ เสร็จนะคะที่นักเรียนจ่ายเงินชำระเงินทั้งสิ้นนะคะ เดินไปที่บริเวณห้องคหกรรมนะคะ ซึ่งจะอยู่ที่บริเวณด้านหลังโรงเรียนนะคะเดิน
ขออนุญาตแจ้งนะครับลำดับที่1ถึง37นะครับให้มอบตัวโต๊ะ
ที่นักเรียนอยู่นะคะว่านักเรียนได้อยู่ที่กลุ่มจัดกลุ่มที่เท่าไหร่นะคะ และก็ลำดับรายชื่อของนักเรียนนะคะ หลังจากนั้นให้นักเรียนเดินไปที่จุดรับใบมอบตัว ซึ่งจะมีแค่ทางโรงเรียน ขอขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ที่พานักเรียนมามอบตัวรายงานตัวที่โรงเรียน Pakkhatpittayakhom นะคะ ซึ่งเราจะ รับรายงานตัวมอบตัววันนี้นะคะ ตั้งแต่ผู้ปกครองที่ไม่ใช่บิดามารดา ซึ่งได้พานักเรียนมามอบตัวในวันนี้นะคะ อย่างละ1ฉบับ 4 คือสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ ของตัวนักเรียนบิดามารดาและก็